ฮึบ อ๋อโธ่ <laughs> เด้อเด้อเด้อจับดีๆเด้อทางนี้เด้อ อ๋อโธ่ ใส่ใส่ อ่าฮึบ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  อ้าเอา <laughs> เอามาใส่เอามาใส่กระถางใส่กระถาง อ๋อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเบรกโฆษณาก่อน <laughs> เบรกโฆษณาก่อนเด้อทางนั้นเด้อ
บุระเตอร์ตัวละเตอร์บุระรวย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 อยู่พุ่น
โอ้ยพุ่นก็มี มันลงไปทางไหนนี่ ลอดพื้นนะฮะ อ่า อ่ามันสิเลิกจะแต่ทางนั้นพี่น้องเลย
เออเฉพาะเธอมาใหญ่นะ
อ่า จุยอีกแน่นิดนึงฮะ <laughs> เฮ้ยพ่อบ่ได้บ่ โอเคโอเค อ่าโธ่
พร้อมเลยเตอเด้อ
เอาพี่น้องไงเนาะกะ ฮอดขั้นตอนคั่วน้องโอ้โมเมนต์มันน้อยเนาะน้ำอยู่นี่กันเนาะ หลายเติบได้นี่ อ๋อโธ่ อ่า เด้อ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  ฮึบ อ่าโอเคโอเค
เอาทำไรเราอ่ะมึงแน่มึงแน่มึงไปพี่แล้วบาดิบาที่วง
เอ๊ะแห้งพอได้บาทนี่ไปพอแล้วบาทนี่ พอพอพอก่อน <laughs> พอก่อนพอก่อน โอเค
พอแล้วพอแล้วมีแต่หนึ่งหัวเยอะชื่อว่า
เร็ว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  เฮ้ยน้องเตอร์ อ๋อโอเค เฮ้ยลูก เอออยู่พี่ลูกอยู่นู่นอยู่อยู่นั่นแม่ <laughs> เอออยู่หันแล้วลูกเอ้ย เหมือนกันนะอยู่หันหาเด้อ อ๋อผู้
ไอ้ว่าจะได้กินปิ้งงัวเนาะอยู่เนาะเรากินต้มปลา
อ๋อหลายลีป่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฟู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  เฮ้ยลงแล้ว
เต้นพุ่นพุ่นทั้งนั้นพระตาพุ่นพุ่น
<laughs>
ตาระวังหมาเต้นทุลตา
ครับ เฮ็ดโอ้มาเลยฟูโอ้ เฮ็ด อ่า ฮึบฮึบฮึบ อ่าตัว เด้บาดนี้ ยันแต่มันเต้นออกกันแล้วมันเต็มเลยได้ทางนะฮะ
น่าหลายแล้วพอแล้วยังเลย มึงแน่มึงแน่ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอ้โอ้ เอาแม่แม่แม่ เอาไว้เด้อเอา โอ้ เฮ็ด
สวิงบ่น่ะ
เอา มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อฮึบ อืมลายดีปลานะ เอ่อน้องน้อยแต่ว่าบ่ได้น้อยเด้หลายเด้น้ำเนาะ
เอาบ้านบ่อยนะ
อ่าเบิดเลยแล้ว เพิ่นสิจกเบิดเลยเลย
เอาเก็บ
พอบ่เป็นหยังดอกอย่าดอก เดี๋ยวมันก็อยู่หั่นแหละ
อยู่น้องที่เก่าเลย
แม่นอยู่หนองคือเก่าหั่นแหละ เพราะว่า
มึงได้สองไอ้น้องเพิ่นน่ะ
บาดมัน บาดมันบกก็กินคือเก่าอยู่หั่น
กูไอ้เต้ามึงไอ้เต้าไอ้อะไรทั้งนั้นให้วายมึงได้จะเอาตัวใดเบิ่งเด้ออันของแก้วไอ้เต้าเอ้ย
เก็บให้เบิดเด้อบัดนี้เด้อ
แก้วแล้ว โอ้โหไม่มีเต้าเลยดิวางไอ้เต้าหลังหลังโอ้เหยียบปลานั่นเลยฮะ
ครับ
ปลาแล้ว เออเจ็บเตอ ไอ้เต้าจัดการแล้ว บอกแม่บอกแม่เอาเรื่องเหยียบแก้วเหยียบปลา
เนาะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนลูกเอ้ย
แล้วบาท
ไปล่าง
เหยียบปลาหรอแล้วถึงดึงออก มันมีปลานะนะพองนิ้วปล่อยปลามีอย่างนั้น
ไปล่างไปไปล่างไป
ปลาปลาแพงปลาสวายบอก ปลากุ้ม อย่าลงเลยเด้อ ลงเลยเด้อมีน้องเด้อ ไอ้ต้าไอ้ต้าขึ้นมา
ลูกตาอันออกก่อนออกก่อน ขึ้นเหนือขึ้นเทิงก่อนไป
ว่าแม่ อันว่าปลาเหยียบปลานะ อ่า เรียบร้อย
<laughs> อืม
ระวังนะเหยียบปลาไหน
คอดคอดให้น้ำลงลูก
เออคนเลย
คอดให้น้ำลงหัน
เบิ่งเด้อคอยเด้อเหยียบปลานั่นได้ฮะคอยเตอเจ็บได้ฮะ
แล้วจะหาเก็บเอามันน้ำบกก่อนจังนั้นนะหาเก็บเอา เออหาเอาของลงไปรถไหม
ได้ของนั้นมันเตรียมมาในคู่พ่อ
โอ้เนาะ อ่ะเอาลูกนิ้วอ่ะ
ตัวใหญ่ได้วะ โอ้ ทำลานกันเลยมึงแม่
เออ
เรื่องแม่ลานกันนะ
เอาลูก
ได้เจ้าวันนี้ได้เจ้า มันจะเป็นเส้น
วางมันปักมือเลย
เอ๊ะคู่มาแล้วแน่น่ะคู่น่ะลองแล้วลูกคอยได้ค่ะ
นี่เอา เอาลงไปเก็บเอา
นี่พอคู่น้องหันเอาออกเลย เออ
ตัวใหญ่ซ้ำ
ได้ลูกใส่กระทังนี่ลูก
มันลูกบ่เห็นบ่นี่
มันสิมีรถนั่นแหละอยู่นี่มันอยู่นี่แหละ
คอยแล้วปลานั่นได้ โอ้แห้งแต่ว่า
พวกขาวมันนี่ มีดอกป่าธรรมชาติเป็นลูกนี่
เออ ของ
โอ้ผู้ปลาข้อไปยังก็ปล่อยลงไหลเลย
ห่างไปไปแล้วเนาะ
คุณอาคุณอาเดือเดือลงมาเลยผู้
เลย
โอ้ปลาซิวเนาะหลายชัก
เก็บเอา
หน้าจะไล่ลานกันไร
เก็บเอาวัดมือกับบัวัดบาทนี่
หน้าจะไล่
ไปหาลอกขายกินง่าย
เสื้อนะเสื้อขาว
เอ้าอยู่พี่เลย
ป่ายังนะมึงจะป่าที่เชื่อมีนี่บ่
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
นี่ก็นี่
ทำป่านั่นนี่เว้ย
อืม
กวดห้องมันให้มันไหลลงไปโฮมเบิด
เอาอันกระทังของไอ้เพิ่นมาเก็บปันกัน
บ่ลิ้นใช่ได้ป่าเอ้ยนะป่าลิ้นใช่เราก็ยืนอยู่ผู้ นอลิ้น อ่ะเดี๋ยวว่ามันนี่เบิ่งแม่นาลิ้นน่ะนะวะ
<laughs> เออ
บ่ได้ว่าบักนอก
เก็บเอาเก็บเอา
เบิ่งเอาหน้าน้องนะ อ๋อ หน้าน้องก็คือกันลิ้น
นี่ปกคอมันน้อยเนาะ
หน้าน้องก็คือกันนั่นนี่
ปลาคอ
กดลงลงหลากดลงปลาซิวน่ะ
คอปลาเข็งมีเบิด
กวดหันห้องน้ำมันไหลลงเบิดน่ะ
อืม ผู้กองอายุอยู่พี่มาเก็บน้ำอ้ายเพิ่นพี่เด้อบัดนี้เด้อ
พูดง่ายๆเนาะ
พี่อยู่พี่เนาะ ผู้สิเก็บบัดค่าลูกบัดนี้ มาตู้พ่อมาเอาอันอันนั้นแน่ <laughs> เอาลานแน่
เออเอาลาน
มาเอาลานให้อันอันเขามาอินเก็บ อ่า ปลาปล่อยปีนี้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้กินพ่อมือ <laughs>
มาดูอันเป็นก่อนเนาะ
เออมัน มันบกปะนะมันบดใบ ปลาปีต่อปี
โอ้ยตาย ผมมีผู้ก้อยเนาะ
นี่ยายเอาก้อย
เออเนาะ
<laughs> หลายดีปลาซิวกับพ่อปลาซิว
โอ้ยที่เล่นเพิ่นแล้วนั่นน่ะ เอาไปเลยน่ะ เพิ่นจบ
นี่นะผมวิ่งครับ นี่น้ำตมลงแล้วนะ
<laughs> ลงมาแม่ลงมาแม่มีแต่คนนั่นบาทนี่ เต็มอยู่พุ่นน้ำบัดนี้เนาะ
เงี้ยง
ปลาปักตีเลยเด้อเลือดไหลอยู่ค่ะ
เหยียบกลางมัน
ปลาดุกบ่
ไปทางมันมีกลางมัน
แสบได้ฮะเจ็บได้บ่ได้เว้าได้ฮะ
เนาะ บ่เอาขี้ปลาซิวใส่เลย มีปลาซิวบีบขี้ปลาซิวทารถ
โอ้ จะน้อยเห็น เห็นปลาใหญ่แล้ววางโทรศัพท์เด้อ
<laughs>
ปลาแล้วบัด
มาเอาขี้ปลาซิวทา
เอาปลาได้เนาะ
<laughs> เอ้ยคาดคืนนะเจ้า
เอาปลาโทรศัพท์ได้บ่
เออ
อ๋อลงมาไอ้ตาเลยให้นึกว่าเพิ่นเป็นช้าง ที่จริง
โอ้ปลาปลาเอาลงไป
ที่จริงเพิ่นย่านปลาได้ไอ้ตาได้
อ๋อเต็มอยู่พี่ปลา มามาอุ้มเอาหมอน้อยนั่นแน่ให้อาอินเพิ่นเก็บปลา มันบ่เบิดได้ฮะ
เนาะ ทำไว้เนาะ
เบิ่งเบิ่งผู้ที่เก็บปลาก็นุ่งส่งขายาวนะ
อืม
นี่บ่ปลาสวายแม่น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 
ใช่
นี่
ปลาตัวนั้นบ่เพิ่นเหยียบนะ
ปลานี่แหละนี่
โอ้ยบ่ชมสิมีดอกปลาดุกนะ
ปลาสวายเงี้ยงั้นเลย
มันบ่ใหญ่เนาะ
ทำไง
โอ้มันก็เจ็บแล้วแหละตัวนี้
โย โอ้
อ๊บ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 
ลงนิดหน่อยกับลาย
เนาะ ยังบ่ทันได้เห็น
มันเลยนวลเนาะ
หนองยังบ่ทันแล้วก็ปลาก็สนั่นเลย
แต่
ตั้งมานปลาอีหลีนี่
แต่ขันนี่ก็ยังลายเลยปลาเนี่ย
เออ มานปลามานปลาหนองตัวนี้เนาะ
เอ้ย
<laughs>
มานี่
เออ
มาเก็บมาดู
อืม
เอ๊ะอยู่ข้างคุเด้ไอ้ เออทั้งหลังจัง
อัน
ไปล่อลงแงงเพิ่น
อันเอาเก็บเอากิน
สมควรหนองหน่อย
เออ สมควร
หนึ่งพละ
นี่นะปลา
<laughs>
ตัวใหญ่
เห็นแล้วปลานั่นฮะเจ็บได้ฮะ
นี่อะไรนะ
เอ็น ปลาเอิ้นปลาสวาย
ปล่อยมันกินแล้วปล่อยมันกินแล้วเนาะมันใหญ่
เอ็น
บานใหญ่ก็ทอมชังนี่ได้น่ะ
ใครอยู่เลือดมันออกอะมันบ่เป็นหยัง มัน
เอาเอาบีบขี้ไปซิวนี่ท่าแล้ว
แล้วเอาบีบขี้ไปซิวท่า
ถ้าปลาดุกปลาคดได้เฮา
มันแพ้กันบ่
เออเฮาเคยใช้อยู่
โอ้
เราเฮาบดคืนตลอดแจ้งเขาเลย
อืม
วันนี้เฮาได้ยินหมู่ว่าว่าซิวใช้แล้วบ่ได้เจ็บจักเทื่อ
เออ
บางเทื่ออะไรบีบท่าเทื่อบ่ได้เจ็บเลย
โอ้จื้อไปเลยซั่นอันบีบขี้ไปซิวใช่แล้วบอก
ลองเบิ่งอันนั้นน่ะ
บ่เจ็บแล้วว่ะ
ตัวนี้ขึ้นไปกูเอาตัวมันนี่แน่
ขึ้นมาเทิงพี่น่ะ
สบิงเขามีอยู่แล้ว สบิงมีอยู่นั่นเป็นตู้ โอ้อยู่อยู่ตู้พ้น
ปลาน้อยวะ
ตู้ไปที่อยู่ได้
เก็บปลาซิวอยู่นี่ก็พอแห้งบาดนี่ โอ้ ฮึบ
ที่จะ
เอาโอเคป้าบานี้บาดนี้ ให้ สมาธิเพิ่น <laughs> เฮ้ยนะคือหุ้นไปแล้ว
ฮะ พี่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 
เอาคู่ลงไปแล้วกว่า
เออพี่พี่
กูกูเก็บใส่รถ
เอาคู่ไปนี่เอาคู่เดินก็ได้ไหมเอาคู่เดินมาป้า
ชิวเห็ดมก
อืม
เออเฮ็ดมุกบ่สิหอนบัวเลยฮะ
ปลานี่จักปลากันเลยนิ้วขนาดนี้ปลานี่
อ๋อ
เออจับไปคู่รถ
จับใส่คู่รถมัน
จับใส่จับใส่ฮะ
โยนไปมันนะ
แต่มันนั่นก็ตาย ละละ
เออ
ไปไปไปนั่นเองมันก็ได้
เออ
ขังไว้ขังไว้เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
สนั่นอยู่ทางนี้
ปลาซิวมาปล่อยใส่ช่วงอัน
<laughs>
มาได้ไหมลูกมาเก็บมาเพื่อนนิ้วสิ
อันเอาขึ้นมาแต่นาฮะ
เออ ถอกลงนี่ก็เป็นทะเลคู่เนาะ
โอ้ย
เปล่าไงเปล่า
ปลาคนปลา
อืม
โอ้เหี้ยไปเลย
ข้อปลาคอน้อยเขาอย่างเอามาตอกใส่ลายอยู่เด้
อืม
บ่มากแย่แม่กินบอกไปพูดนะ
อืม
เก็บนิ้วอยู่
<laughs>
เอ้ยบ่ลงมาเลยโอ้เสือขาวเพื่อนเพื่อนบ่ได้เสือเสือ
มันเพิ่นเป่งเพราะว่ามันอยากให้มันสมัดมืออื่นเพิ่นสิได้ตักได้เพิ่นว่า สิขูดให้
ไป
เอาขูดเอาขึ้นพุ่นแหล้วเอาขึ้นคันคือเก่าหั่นแหละ
ปลาเต้นจะทำ
<laughs>
โอ้ยนี่ตีเจ้าหน่ะนี่เว้ย
งามมาแล้วลูกกับเจ้าอย่างงามไหม
อืม
อ๋อสบิงมันอยู่ถูก
มันทับแล้วเนาะเจ้าน่ะแม่นได้เก็บกุ้ง ยังลูกมียัง ย่านยังลูกแม่จะไปเลย
มันลงโฮมหัน ละลายไป
หลายอยู่เนาะน้ำเนาะคิดว่ามันสิน้อยเนาะ
โอ้โบราณ
หลายเติบอ่างตวงหลวงบาดนี้
ลาย
เอ่อ
บ่มาบ่มาลูกบ่มา โดยน้ำซุป
ยาวเคือกเนือกบาดนี้เนาะ
อืม
บ่มาแม่จะไปแล้ว
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
เอา
โอ้
<laughs>
ลงไปมันอยู่หัว
แล้วมันมีดินมันดันถมมาบ่เลย
โยนกระถางมานะ ย่างทางน้อยนะใส่กุ้ง
เขาอยู่ได้ตัวใด
เอาห้าวไปห้าวก็ลูก
บ่ได้บ่ได้เขาบ่ได้หาทางเขาจะได้ดินนะ ถ้าจะได้ดินนี่ไปจกบ่ไว้ถูกจกบ่งั้นว่า
อืม
มันน้อยมันก็เทินเจ้าน่ะ
เออมันหักมันลายดีจะใครอยู่หรอก
มันที่เป็นบวกเป็นเบียกไป
เออ
อืมมันบ่งามเนาะ
เออยังคิดไล่ห้าสิบรถใครนะ
เออ
จักสิบสาวรถ
ขัดคือช่วงนั้นเขามาแต่เก่านี่ว่าเป็นร้อยอยู่เลย
อืม
เขาหามันเขามา
มันต้องเป็นช่วงนั้นพุ่นต้องต้องมาหาหานั่นก่อน
น้อยมัน รถเขามันรถน้อยมันใครนะ ที่ผมเป็นเดิมมันเข้าบ่ได้
อืม
อ่า
รถเล็กรถน้อยนะ ก็นั่น ผม ทั้งรถทั้งทั้งเบรกทั้งอย่างให้เลยคือว่า ก็ผม
<laughs> มีการมีการบาดเจ็บพี่น้องเอ้ย
ฮ่าฮ่า
มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น เนาะปลาลายโพดเหยียบ
เหยียบเหยียบมัน
อืม
เหยียบมัน
อาศัยแต่ตัวนี้แหละบาดนี้มันสีน้ำมันสิอยู่ก็สิอยู่มุ้งนี่แหละ
เออคันว่าอยู่ในขาอยู่หม่งนี่
อยู่
เพราะว่ามัน
พอกุ้มปีพอบ่ให้ปลามันได้เปลี่ยนนะพอให้ปลาแบบว่า
กุ้มปี พอ อย่างขี้ไล่ก็ให้มัน
ให้เป็นปลาเก่าแน่นะอันนี้ปลาใหม่ตลอดเด้นี่
เออปลาเก่านี่ใคร
มันบ่อยู่จักปี
อันนี้มันหลุดพอดีจะหน่อยบกเลย
อืม
มันอันนี้มันก็เป็นซานลิ้นนะนี่
เออ
น้ำน้ำขึ้นฮอดบนเครื่องนึงนึงก็แย่ขึ้นฮอดถึงเลยนะ
เต้น่ะคือผู้ตรงเอานี่น่ะ
บ่ให้มันลง
ปลาซิวในกุ้งนะ
เอาชื่อตัวบอกว่าบ่เอาแต่เอาน้ำแยงกันบ่แห้งเด้อ เอออย่าสิตัวพัดเก็บนก
พี่ปลาซิวอยู่พี่
อยู่น้ำแยงพุ่น
ขี้ดินเต็งอยู่พี่เบิด
อืม
ป้าให้ลงไปให้มันให้ให้มันอยู่หั่นให้มันกินหลายเทื่อ มันสิกินบ่เบิด
เออกำลังก็เอา <laughs> ปลาซิวแก่ลงไปไว้คือเก่า
เด็กน้อยกับขี้ตุ่ม
เออ อ้ายโชเฟอร์เพิ่นซอย เลิกเติบได้อยู่นี่ก็เนาะ หลายเติบพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็ได้
ตัวนี้ให้มันออกเนาะปลาตายอยู่นี่
เออ เนาะเอาค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยเนาะดึกเอิงเติงอยู่แต่ว่าลึกหม่องเดียวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ อ้าโตบ่ลึกปานใดหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ เอ่อพอดีพอดีอยู่แต่ว่าก็สิพยายามบ่ให้เด็กน้อยลงดินนะพี่น้องเอ้ยเนาะเด็ดขาดมีแต่สิอ้อมหัวอ้อมแคไว้ แล้วก็สิหาต้นไม้ต้นตอกมาปลูกสองภาคข้างเนาะ เอ่อพัง ทางริมน้ำแล้วก็พังทางนี้เฮ็ดแบบว่าเฮาย่างทางกลางนะพี่น้องเอ้ย เนาะก็ ปาโตเนาะกินพื้นที่บักหลายพี่น้องเอ้ย เอาเพื่อความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ต้อง ปรับแต่งกันหน่อยนึง ถ้าเฮาบ่ปรับบ่แต่งมันก็จักสิเฮ็ดหยังมันก็ยากเนาะ เอ่อจักสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะเปรมเอิงเติงเนาะคันนองเพิ่น ปาโธ่คำว่าน้ำอยู่น้ำหยังนะพี่น้องเฮาเป่ง ลำนาได้ตลอดปีเนาะหรือว่าอันไหนกะ คำว่ามันน้ำมันคั่งมันคา สัตว์ซะ เดี๋ยวจังรุ่นเบิ่งกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันเนาะ <laughs> แนวใดมันบ่ถือบ่ต้องจังไดก็ติ กันได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากะทางบ่าวจันก็ จักสิว่าจังได <laughs> อ่ายาวเครื่องเนือกอยู่บาดนี้ป๊าดโต เนาะ เออมัน แต่ว่ามันบ่เลิกนะพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดแบบปลาเด่น แบบคือคล้ายๆกับน้อง น้องอัน พ่อปู่ พ่อบ่าวบุญสารวัตรเพิ่นนั่นแหละ เราบ่ได้เอาเลิกว่าซั่นเพียงหัวเข่า แต่ว่าเราเติมน้ำตลอดนั่นน่ะเนาะ เออ อ้าโธ่ เอายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเบิ่งกันใหม่อีกเนาะมื้อนี้จบเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าและกันคลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสุคน ผู้ทางนั้นก็สองคนยังบ่ยาอยู่พี่น้องเอ้ยปลาหลาย ยังบ่เบิดว่าซั่น อ้าโธ่ปลาซิวปลาซ่อนยังหลายซ้ำเนาะ อืม เออยังบ่เบิดอยู่ อายคักบาดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำก่อน ไปพี่น้อง ลำลาเด้อคลิปนี้สบายดี บรรยากาศตอนแลงๆ